สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาที่จุดชมวิว เขารังเกียบครับ นี่ครับสูงพอสมควรนะครับท่านผู้ชมครับ เราจะเห็นหลังคาแดงๆนั่นคือข้างล่างเลยนะครับ สุดลูกหูลูกตาโน่นคือทะเลอ่าวไทย แล้วก็เมืองปัตตานีครับท่านผู้ชมครับ ที่จุดชมวิวนี้ก็มีพระพุทธรูป มหา มุนินทโลกนาถนะครับ ที่ตรงนี้นะครับ มีสมเด็จพระเทพ เคยเสด็จมานะครับ แล้วก็สมเด็จย่าก็เคยเสด็จมา ที่แห่งนี้นะครับ ก็มีการ สลักลายพระหัตถ์ไว้ ที่หินตรงนี้นะครับ เรียกว่า หินสลักพระนามาภิไธยหรือหินเต่า นะครับ สมเด็จพระเทพกับสมเด็จย่า สมเด็จพระเทพมาเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ สมเด็จย่ามาวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ ก็มาสลัก พระนามาภิไธยนะครับ ที่นี่นะครับ เราไปดูนะครับ พระพุทธมหามุนี มุนินทโลกนาถ มองจากข้างล่างเนี่ยจะเห็น อยู่บนเขาสูงนะครับตอนนี้เรามาถึง ตัวพระพุทธรูปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ เราไปดูกันครับ ชมวิวได้เหมือนกันนะครับที่นี่ เรามาดูอีกมุมหนึ่งนะครับ ดูที่ว่าจะสวยงามขนาดไหนครับจุดชมวิว ด้านนี้จะเป็นชมวิวไว้ที่ภูเขานะครับ ผมมองด้วยตาในภูเขาอุดมสมบูรณ์ครับต้นไม้ใหญ่เต็มเลยครับ แต่ท่านผู้ชมอาจจะจากกล้องอาจจะมองไม่ชัดครับ ครับผมครับ ตรงนี้ก็จะมี รูป พระครูธรรมกิจโกศลหรือท่านอาจารย์นองนะครับ แล้วก็ แม่นางจันหอมนะครับนี่ครับ อยู่ตรง ใกล้ๆกับ พระพุทธรูปใหญ่นะครับ กราบไหว้ขอพรขอตัวดีได้ครับ ที่นี่ยังมีอาคาศาลาที่ประทับสมเด็จย่าด้วยนะครับ นะครับ เส้นทางขึ้นมานะครับ ก็จะมาที่น้ำตกทรายขาวนะครับ ก็จะมีทางขึ้นมา เป็น เส้นทางลาดยางนะครับขึ้น ชันสูงชันพอสมควรนะครับ ต้องใช้รถโฟร์วิว ขนาดเล็กหรือรถจี๊ปเท่านั้นนะครับ หรือจะเดินเท้าเท่านั้นรถธรรมดา โดยเฉพาะหน้าฝนหมดสิทธิ์นะครับเพราะลื่นด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับทางลงไปนะครับ ไหว้ขอพร พระพุทธรูปที่ เขา อรังเกียบนะครับ จุดชมวิว เขารังเกียบ อุทยานแห่งชาติน้ำตกทรายขาวอำเภอโคกโพครับ ดูทางลงครับท่านผู้ชมครับ อย่างชันเลยนะครับ ดูแล้วกันว่าตอนขึ้นจะลำบากแค่ไหนครับท่านผู้ชมครับ นู่นครับ ต่ำลงไปต่ำลงไปเรื่อยๆครับผม ก็ขอยุติไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ